ป ห้าวางปากกาและปรบมือหนึ่งครั้งปหกเหรอคะอุ้ยนึกว่ายังอยู่ปห้าอยู่เลย ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากปห้าเลย อ่ะปหกปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง อ่ะดูที่หน้ากระดานนะคะ การหารทศนิยมเนี่ยเราต้องทำยังไงคะ
ต้องทำให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็ม
อ่าต้องทำให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มตัวหารก็คือตัวที่อยู่ข้างหลัง เราไปดูว่าตัวหารเนี่ยเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งใช่ไหมคะ หลังจุดเป็นตัวเลขกี่ตัว
สามตัว
สามตัวแสดงว่าเป็นกี่ตำแหน่งคะ
สามตำแหน่ง
สามตำแหน่งเราก็จะเอาอะไรมาคูณคะถ้าเป็นสามตำแหน่ง
หนึ่งพัน
อ่ะเอาหนึ่งพันมาคูณ ถ้าเราเอาหนึ่งพันมาคูณปุ๊บ จุดก็จะหายทันทีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทศนิยมสามตำแหน่งก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ ศูนย์จุดสามสี่สอง คูณ หนึ่งพัน หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก คูณ หนึ่งพัน คุณครูเขียนถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูก
หนูหนูนึกว่าครูเติมศูนย์ตัวหนึ่งเพราะอะไร
ไม่ คุณครูเขียนผิด จุดศูนย์สามหก คูณ หนึ่งพัน อ่ะทีนี้พอเราคูณ หนึ่งพัน ไปปุ๊บ เราก็เอาจุดออกใช่ไหมคะ แล้วก็เติมเลขศูนย์ไปสามตัวถูกไหม สาม สอง สี่ เติมศูนย์ไปสาม
สามสี่สองค่ะ
โอ้ยวันนี้เป็นอะไรเนี่ย
เป็น
เออ เอาใหม่ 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 สาม สี่ สอง อ่ะแสดงว่านักเรียนตั้งใจฟังนะเนี่ย เติมศูนย์ไปสามตัว นักเรียนดูช่วยคุณครูด้วยนะคะ เผื่อคุณครูเติมผิดอีก อาหารด้วยตรงนี้ กี่ตำแหน่งคะ สามตำแหน่ง แสดงว่าต้องนับมากี่ตัว
สาม
สามตัวแล้วก็ใส่
จุด
จุด ก็จะมีค่าเท่ากับสามร้อยสี่สิบสองถูกไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ ตัวนี้ ก็เอาจุดออกใช่ไหม ก็จะเป็นสามสิบหก คูณหนึ่งพัน ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะมาโทษโทษ สามหกคูณหนึ่งพันเติมศูนย์ไปกี่ตัวคะ
เติมสามตัว
กี่ตัว สามตัว แล้วเราก็นับมาสามตำแหน่ง แล้วก็ใส่จุดใช่ไหม หนึ่งสอง
ค่ะ
สาม ใส่จุดก็จะได้สามสิบหก ดังนั้นข้อนี้เราก็จะนำสามร้อยสี่สิบสองมาตั้ง ตัวที่อยู่ข้างหน้าไว้ข้างในตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าก็ตามนะคะ ก็คือตัวตั้งให้เอาไว้ข้างใน ส่วนตัวหารเขียนไว้ตรงนี้ค่ะ จากนั้น เข้าสุดคูณแม่สามสิบหกใช่ไหม ไปดูว่าสามสิบหกเนี่ยคูณอะไรได้ใกล้เคียงสามแต่ไม่เกินสาม ศูนย์เพราะว่ามากกว่าสามใช่ไหมคะ ถัดมาเป็นสามสิบสี่คูณอะไรคะ คูณศูนย์ ถัดมาเป็นสามร้อยสี่สิบสองไปดูว่าสามสิบหกเนี่ยคูณอะไรได้ใกล้เคียงสามร้อยสี่สิบสองไปเขียนสามสิบหกไว้ หาตัวมาคูณ ปิดหนึ่งตัวก็ได้ ให้มันเหลือแค่เลขสาม ตัวนี้ก็ปิดหนึ่งตัว สามคูณอะไรเท่ากับสามสิบสี่ ใกล้เคียงสามสิบสี่
สาม
สามสิบเป็นสามสิบสาม อ๋อ เนื่องจากตรงนี้เป็นเลขหกใช่ไหม ถ้าเราปัดเลขหกเนี่ยมันปัดเป็นสี่สิบใช่ไหมคะ อ่ะเท่าสุดคูณแม่สี่ค่ะ สี่คูณอะไรได้ใกล้เคียงสามสิบสี่
สี่
สี่แปดสามสิบสอง เอาแปดมาคูณนะ แปดคูณหกได้ แปดหกสี่สิบแปดใส่แปดทดสี่ ตัวเลขที่นำมาคูณเนี่ยต้องไม่เกินสิบนะคะ แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่บวกสี่เป็น ยี่สิบแปดใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะเอามาลบกัน ลบกันแล้วห้ามเกินสามสิบหกใช่ไหมคะ ถ้าเกินสามสิบหกเนี่ยเราจะเพิ่มไปเป็นเลขอะไรคะ จากแปดกลายเป็นเลขอะไร กลายเป็นเลขเก้า ถ้าลบกันแล้วเกินสามสิบหก อ่ะลบใช้คุณครูนะคะ สี่ อ่ะสองลบด้วยแปดไม่ได้ก็เลยยืมจากสี่มาใช่ไหมคะ
ค่ะ
สี่ถูกยืมไปเหลือสามตัวนี้กลายเป็นสิบสอง
สาม
สิบสองลบด้วยแปดเหลือ
สี่
สี่ ทีนี้สามลบด้วยแปดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไปยืมจากสามมาเหลือสอง สามตัวนี้กลายเป็นสิบสาม สิบสามลบด้วยแปดเหลือ ห้า ได้ไหมเนี่ย ห้าสิบสี่ได้ไหมคะ ไม่ได้ เราต้องเพิ่มจากเลขแปดเป็นเลขอะไร
หนึ่ง
อ่า จากเลขแปดเป็นเลขเก้านะคะ เอามาคูณเก้าดูสิ เอาสามสิบหกคูณเก้า เก้าคูณหกได้ ห้าสิบสี่ใส่สี่ทดห้า เก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็น สามสิบสอง ก็จะได้ เท่าไหร่คะเนี่ย สามร้อยยี่สิบสี่ เอามาลบกัน สี่ลบด้วยสองได้ไหม ไม่ได้ไปยืมจากสี่มาเหลือสาม ตัวนี้กลายเป็นสิบสองเนาะ สิบสองลบด้วยสี่เหลือแปด สามด้วยสองเหลือหนึ่ง ทีนี้ตอบเก้าเศษสิบแปด แต่ว่าเราเรียนเรื่องทศนิยมใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะใส่จุดเติมศูนย์ แล้วก็ดึงศูนย์ลงมาเป็นร้อยแปดสิบ สามสิบหกคูณอะไรได้ใกล้เคียงร้อยแปดสิบ หรือเท่ากับร้อยแปดสิบคูณห้าเหรอคะ เอาลองดูสิ อ่ะห้าคูณหกได้ สามสิบใส่ศูนย์ทดสามห้าคูณสามได้สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดอ่าถูกต้องค่ะนายแทนเก่งมากเลย อ่าคูณห้า ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบแสดงว่าแทนคิดเลขบ่อยแล้วจำได้ใช่ไหมนี่ อ่าใส่จุดให้ตรงกันใช่ไหมคะลบกันเหลือศูนย์ เสร็จแล้วแสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ อ่าตอบ เก้าจุดห้า เสร็จแล้วหนึ่งข้อที่นี้จะพาทำข้อที่ห้า